อะไรอีกนะ
ไม่เครื่องมัน record นะคะ record อ่ะ อันนี้คร่าวๆ
หนูแคปหน้าจอ
คร่าวๆคร่าวๆก็คือบ้านอ่ะ
บ้านหนูบ้านหลังหนู
อันนี้บ้านหลังหนึ่ง
บ้านหนูมันชั้นเดียวอะ
บ้านชั้นเดียว
มองไม่เห็นสูง
บ้านชั้นเดียวมี3ห้องนอน3ห้องนอน1ห้องน้ำและ1ห้องครัว อันนี้ระเบียงบ้านมีห้องนั่งเล่น อันนี้สมมุติขึ้นมาเนาะ คราวนี้หนูน่าจะวาดได้สวยกว่าครูอะนะ คราวนี้ครูก็ยกตัวอย่าง เช่นหลอดไฟหลอดไฟหนูใช้สัญลักษณ์เดียวกันนะคะ หลอดไฟเนี่ย2หลอดตรงนี้ครูจะติดเป็นพัดลมนะคะ หลอดไฟ60 วัตต์จำนวน2หลอดวันละ3ชั่วโมงหนูเขียนไว้เลย นะ หรือถ้าหนูบอกว่าเอ้ยมันดู เยอะเยอะแยะไปหมด หนูก็มาเขียนแยก ตีกรอบแยกอ่ะจะดีกว่า ตีกรอบแยกเลยว่า ห้องนอนหนึ่ง อย่างเงี้ย ห้องนอนหนึ่งประกอบไปด้วยหลอดไฟกี่หลอด พัดลมกี่อัน ห้องนอนสองห้องนอนสามห้องน้ำห้องครัวประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ บางคนอาจจะมีไมโครเวฟด้วยนะคะ หนูเขียนแยกไปเลยว่า เนี่ย จากบ้านใช่ไหมจากตัวบ้านไม่ต้องมาเขียนในนี้ เพราะว่าอาจจะลายหูลายตาเกินไปเนาะก็มาใส่ในช่องเล็กๆ ว่าในห้องนอนหนึ่งประกอบไปด้วยอะไรบ้างเครื่องใช้ไฟฟ้าเปิดทั้งหมดกี่ชั่วโมงต่อวันนะคะ ในแต่ละอย่างเนี่ย อย่างเช่น หลอดไฟ60 วัตต์จำนวน4หลอดนะคะ ในห้อง นั่งเล่นเนี่ยจะเป็นห้องนั่งเล่นที่กว้างหน่อยนะคะ แล้วก็ ลองดูซิว่า มันพอดีไหมเนาะเทียบกับบ้านของเราที่มันมีอยู่ นะคะ เนี่ย โดย คร่าวๆ60 วัตต์เนี่ย2หลอดนี่เยอะเหมือนกันนะ ต่อห้องหนึ่ง เนี่ย พัดลมเป็นตัวนะคะ เปิดกี่ชั่วโมงเขียนด้วย2ชั่วโมงต่อวัน เปิด5ชั่วโมงต่อวันอย่างเงี้ยค่ะลูกเนี่ย นะ เขียนแถบข้างไว้แบบนี้ค่ะอันนี้มันเป็นกล้องหน้าเนาะมันกลับด้านนะคะ แต่ก็น่าจะพอนึกภาพออกมาว่าบ้านหนึ่งหลังประกอบไปด้วยห้องอะไรบ้าง แล้วก็แต่ละห้องเนี่ยมี มีอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรแล้วก็เอามาคำนวณนะคะ หนึ่งหน้าวาดรูปด้านหลังเอามาคำนวณเนาะ ได้ไหม ได้ นะคะ ด้านหลังเอามาคิดคำนวณได้เลยนะคะ หรือหนูบอกว่าหนูระบายสีสวยงามแล้วหนูกลัวว่าเวลาเขียนแล้วมันไม่สวยหนูแยกแผ่นมาค่ะลูก
คำนวณ
แยกแผ่นมาดีกว่าเนาะแยกแผ่นมาเลยดีกว่า คนละแผ่นหนึ่งแผ่นมีรูปพร้อมคำอธิบาย แผ่นที่สองเป็นการคำนวณค่าไฟใน1เดือน นะคะ ในแต่ละห้องแล้วก็คิดเป็นรวมมาทั้งหมดว่า1เดือนหนูจะต้องเสียค่าไฟเท่าไหร่ โดยที่คิดอัตราค่าไฟอยู่ที่หน่วยละ2บาทก็พอนะคะ ใช้อัตราค่าไฟหน่วยละ2บาท ดูซิว่าใครจะเหมาะสมแล้วก็ประหยัดที่สุด อันนี้อยู่ที่ กี่คะแนนดีนะ
หนูไม่ประหยัดแน่เลย
20
กี่คะแนนดีเอ่ย เอากี่คะแนนดีคะ
20 20 20 20
20
ค่ะ
20คะแนนแต่ชิ้นงานจะต้องเหมาะสมกับ20คะแนนนะคะลูก
ในช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆที่โยงออกไปนั่นคือเขียนว่าหลอดไฟ
กี่หลอด
เปิด
เนี่ย ระบุออกมาเลยว่าห้องนอน1ห้องนอน2ห้องนอน3เนี่ยมันจะมีอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในห้องน่ะ ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ ซึ่งหนูก็วาดให้มันเอามาเขียนให้มันสัมพันธ์กับรูปที่หนูวาด แค่นั้นเองนะคะในห้องน้ำมีไฟ1หลอด14วัตต์ก็พอแล้วอย่างเงี้ยค่ะลูก
ค่ะ
หรือ20วัตต์บางคนชอบห้องน้ำสว่างสว่างแต่ถ้าอีกนิดนึงนะลูกมันไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบ ให้มันสว่างไม่ต้องใช้กำลังวัตต์มากก็ได้ถ้าห้องของเราเนี่ยเรา
ครูคะให้ขวัญเข้าไม่ได้ ขวัญเข้าไม่ได้
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เปิดแล้วนะคะ คือมันอยู่ที่เราออกแบบบ้านว่าถ้าบ้านเนี่ยนักเรียนนึกถึงห้องวิทย์เนี่ยเห็นไหมตอนนี้ครูไม่ได้เปิดไฟเลยแต่มันสว่างเราใช้อะไรคะเป็นกระจกเราไม่ได้ปิดบ้านทึบอะเราไม่จำเป็นต้องใช้ไฟเยอะ นะคะแล้วก็มีหน้าต่างมันก็จะเปิดโล่ง เราก็จะใช้ พัดลมได้น้อยลงนี่คือสิ่งที่จะเอาไปให้ใช้ในชีวิตประจำวันของเราก็คือเราจะประหยัดพลังงานยังไงในการออกแบบบ้านหลังหนึ่งเนี่ยให้มันไม่ร้อนมากจนเกินไป นะคะ แล้วก็ให้ประหยัดเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วย นะ อันนี้คือเรื่องของการนำความรู้ไปใช้นะคะ อันนี้ให้20คะแนน20แต้ม2แผ่นใช่ไหมคะ1แผ่นวาดรูปอธิบายเนี่ย ตรงเนี้ยค่ะ ในรูปเนี่ยให้สวยงามนะ ระบายสีให้สวยเลย และอีกรูปเนี่ยอีกแผ่นหนึ่งก็คือการเอามาคำนวณในแต่ละห้องแล้วก็มารวมเป็นบ้านหนึ่งหลัง นะคะ โอเค
ใช้สีทาบ้านค่ะ
ใช้สีทาบ้านจ้ะ แล้วแต่หนูเลยค่ะลูก หนูสามารถอธิบายได้ในรูปเนี่ย หนูทำยังไงให้บ้านหนูรู้สึกประหยัดกว่าชาวบ้านเขาอะแต่ว่ามันจะต้องดีอะมันแล้วมันก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะ มีความเป็นไปได้
ประหยัดไหมอะ
มีความเป็นไปได้ด้วย ไม่ใช่บอกทั้งหลังเนี่ย ใช้ไฟหลอดเดียวสปอตไลท์อันเดียวส่องเข้ามา พอไหม ไม่ใช่นะลูกนะคะ เอาให้มันเหมาะสมกับความเป็นจริง นี่คือเรื่องของการออกแบบด้วยนะคะ เราจะได้ใช้บูรณาการหลายขั้นตอนมากเลย วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์แล้วก็STEM เป็นลักษณะของ STEM ด้วยการออกแบบนะคะม.3แล้วต้องทำได้ จริงๆครูอ่ะ อยากจะให้พวกเรามาเรียนแล้วก็ต่อหลอดไฟ แต่ว่าณตอนนี้นะ มันไม่ได้มาเนาะ เออ ไม่ได้มาไม่ได้มีเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ
หนูอยากไป
ก็เดี๋ยวอันเนี้ยหนึ่งเรื่องแล้วก็ เนี้ยหนึ่งชิ้นงานนะคะ ชิ้นงานใหญ่ ๆ ขอหนึ่งชิ้นงาน แล้วก็จะมีเรื่องของระบบนิเวศอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าครูจะนัดก่อนนัดวันเวลาก่อนล่วงหน้านะคะ น่าจะเป็นสัปดาห์หน้าเนาะสัปดาห์หน้าถ้าเปิดได้เราก็มาสอนมาเรียนกันที่โรงเรียน แต่ถ้ามันยังเปิดไม่ได้ มาไม่ได้ทุกคนนะคะ เราก็จะเรียนในระบบนี้นักเรียนอย่าเพิ่งลบนะ อย่าเพิ่งลบซูมออกจากมือถือนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวครูจะ
ทำไมครูไม่ใช้อีกอันนึงอะคะ
อีกอันหนึ่งคือ Meet อะ Meet มันบันทึกไม่ได้ มัน record ไม่ได้ คราวนี้คือคนที่ไม่ได้เข้านะ ตอนเนี้ยเขาก็จะไม่รู้เรื่องกับเราละ นะคะ แต่อันเนี้ยมันสามารถที่จะ